ก็สวัสดีครับผม วันนี้วันอาทิตย์ เรามีทริปไป อัมพวานะครับผม
โอ้โห พี่ชื่ออะไรนะผมลืมไปแล้ว
เช้าวันอาทิตย์อากาศสดใสท้องฟ้าปลอดโปร่งดี เสียงเครื่องฮาร์เลย์ดังพร้อมกันทั้ง 3 คัน วันนี้เส้นทางที่เราจะไปทริปกันก็คืออัมพวา เมืองแห่งคลองและรอยยิ้มของผู้คน วันนี้เราจะเดินทางด้วยกัน 3 คันนะครับผม ก็จะมีผม พี่เค้กแล้วก็พี่ต้องชนะนะครับผม เปลี่ยนแฮนด์ด้วยนะ
แม่งขับสไตล์อะไม่เอา ก็อย่างนี้แหละเบเจอร์นี่แหละ
ดูบรรยากาศรถไฟวิ่งผ่านเมืองกันนะครับ ซึ่งมหาชัยก็มีที่ท่องเที่ยวอีกหลายที่นะครับ ก็จะมีตลาดร่มหุบที่รถไฟวิ่งผ่าน ที่ชาวต่างชาติเขาชอบไปดูกันนะครับ และยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายนะครับผม ตัวอย่างเช่น หลวงพ่อวัดบ้านแหลม หรือว่าไปดูโลมาสีชมพูที่ชายทะเลกันครับ ลองค้นหาเพิ่มเติมดูนะครับผม เป็นไงบ้างพี่ที่เบตง
ประมาณดีครับกำลังตึงมือ มันจะเลยแค่จับผมท่านชอบ ตึงมือดีเหมาะกับคนมีฐานะของผมอะ
มีอะไรประทับใจบ้างพี่ที่เบตง
สาวครับ สาวที่หาดใหญ่
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่
ประทับใจหลายอย่างรถหุ้มเกราะประทับใจ รั้วรวดหนามก็ประทับใจ
ทุยบ้า กูนึกว่าเจ๋ง
หลังจากกลับมานี่มีข่าวเลยนะพี่
ใช่ อยู่คนละฟากกัน
ถ้ามีจัดอีกพี่อยู่เบตงกี่วัน
อยู่สัก15 วัน เขาอยู่สัก15 วัน แต่ไปตรงที่เดียวเลยเหรอมันเสี่ยงนะพูดถึงว่า
วัน พี่ทำงานอยู่นั่นเลยดีกว่า
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ
คือถ้ามาอย่างเงี้ย มาหญิงมาอย่างนี้นะ
ก็ทริปนี้เราไม่มีอะไรมากครับ
คือ
มากินกาแฟแล้วก็มากินข้าว แล้วก็ไปกินกาแฟแล้วก็มากินข้าว
มา
ทริปนี้มา warm แบตนะครับผม แม่ผมถามว่าไงรู้ป่ะ จะไปไหนเนี่ยวันนี้ อ๋อไปลาดลีสมุทรสาครไปทำอะไรอ่ะ ไปซื้อไอ้นี่ ไอ้ ปลาทู <laughs> ฝนตกหนักนะครับอยู่แถว ประชาอุทิศวัดกูสร้าง ฝนตกหนักเลย แหมเรานึกว่าจะเจอฝนตั้งแต่บ่าย 3บ่าย 4ละ <laughs> จะถึงบ้านอยู่แล้ว ฟังรอกัน แล้ว
ผู้ประสบภัยอีกแล้ว
ทริปสั้นๆวันเดียวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆ เพราะสำหรับเราการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือการใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ทริปนี้อาจจะไม่มีเส้นทางที่สวยงาม ไม่มีวิวหรือบรรยากาศที่น่าจดจำเท่าไหร่ แต่เรามีเพื่อนดีๆ มีมอเตอร์ไซค์คู่ใจ สองสิ่งนี้ทำให้ชีวิต biker มีความหมาย มีความสุขในการเดินทาง ไม่ได้มาจากวิวเพียงอย่างเดียว แต่มาจากคนที่ขี่ไปด้วยกันต่างหาก